สุดยอดครับผม โอ้หลังแรกก็หมาแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ สุดยอดสุดยอดครับผม ใหญ่มากครับผม ใหญ่มากครับผม สวัสดีครับ พบกับคนล้อทุ่งครับผม ครับผมคนล้อทุ่งหายไปนานครับผมไม่ได้ทำคลิปไปนานเลยครับผม วันนี้คนล้อทุ่งจะพามายาม เบ็ดตะพาบน้ำนะครับผม เมื่อวานคนล้อทุ่งเลิกงานก็รีบมาใส่เบ็ดครับผมแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับผม เพราะว่ามันเย็นครับผม เลยเช้านี้คนล้อทุ่งก็จะมายามครับผม ตามไปดูกันครับผมว่า จะหมานไม่หมานครับผมไปกันเลยครับผม ครับผม มาแล้วครับครับ มีครับหมานครับผมหมานหมานครับผมหลังแรกก็ รู้สึกจะหมานครับผม ดูนะครับผมว่าจะได้แล้วครับผม ดูนะครับ นี่ครับผม หลังแรกครับผม ดูครับ นี่มีมี โอ้โอ้หมานครับผมนี่ นี่ครับนี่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 เปิดได้ครับผม นี่นี่ สุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยว สุดยอดครับผม โอ้หลังแรกก็หมาแล้วครับผม นี่ครับผม นี่นี่ นี่ นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับผม หลังแรกก็หมาแล้วครับผม สุดยอดครับผมใส่ถุงครับผม เดี๋ยวขอตัวใส่ถุงแป๊บนึงครับ นี่ไปแล้วครับผม ไปครับไปดูต่อไปครับผม ครับหลังผ่านมาจากสามหลังครับผม หลังนี้ก็มีลุ้นครับผม นี่ครับหลังนี้ก็มีลุ้นครับผมนี่ ครับมีลุ้นครับนี่ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นครับผม แป๊บนึงครับ แป๊บนึง มันพันครับผม พันมันพัน นี่ครับนี่รู้ครับ แป๊บนึง นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับตัวที่สองครับโอ้โหตัวที่สองครับ เดี๋ยวจะแก้ดู นี่ครับ โอ้มาแล้วครับตัวที่สองครับผม มาแล้วครับผมนี่ตัวที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตัวที่สอง เดี๋ยวเอานี้ออก แก้ยากครับ มันพันครับผม นี่ครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ สุดยอดสุดยอดครับผม โอ้สุดยอดครับตัวที่สองครับหมานครับผม บายครับใส่ถุงแล้วครับ ไปครับไปต่อครับผม ครับผม มีลุ้นอีกครับผม หลังที่เจ็ดมีลุ้นอีกครับผมมาดูกันครับผมไปดู เอามันดึงเข้าไป ไปพันอะไรอ่ะ ยาวนะ โอ้ตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ครับ ผมเจ็ดตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันพันครับผม พัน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 ครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวขอ ยากนะครับ พันไปไหนอะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เดี๋ยว ขอตัว แก้ต้นตอครับ มาแล้วครับปืด พี่น้อง ดูครับ ปืดดูครับ เป็นไงครับ ตัวใหญ่ครับ ใหญ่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  ใหญ่มากครับ แบบ มาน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 ครับ ใหญ่มาก นี่ครับพี่น้อง ปื๊ดเลยมั้ยครับ ใหญ่มากครับผม ใหญ่มากครับผม ครับใหญ่มากครับ นี่ครับผม ใส่ถุงครับ ใส่ถุงครับผม ครับผมไปต่อครับผม ครับผมหลังที่หลังที่เก้าหลังที่สิบผมจำไม่ได้แล้วนะครับผม ครับครับ มีครับหมานี่นะครับผม นี่ครับหมาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับปื๊ดแต่ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยนะครับแต่ก็พอได้ครับผม นี่ครับผม ปลาตัวที่ไรตัวที่สี่แล้วครับผม สุดยอดครับผม นี่ครับผมปื๊ดสี่ตัวครับผมเดี๋ยวดึงก่อนนะครับ นี่ครับผม ปื๊ด สุดยอดครับผม โอ้สุดยอดครับผมหมานครับหมานหมานหมานครับผม ใส่ถุงครับผม ใส่ลงไปครับ ไปครับผม ไปดูกันต่อนะครับผม ไปครับผมหมานครับผม ครับผมมาอีกแล้วครับผมนี่ดู ไปแล้วหมานนะครับผมหลังที่เท่าไหร่ไปแล้วครับผมได้อีกแล้วครับผมปื๊ด สุดยอดครับผมเดี๋ยว มันพันครับ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่เปล่า เดี๋ยว มันพันยังไงนะครับ แป๊บนะ แป๊บ แป๊บแป๊บ ผมก็รู้มันพันยังไง เดี๋ยว โอ้ตัวน้อยครับผม ตัวน้อยตัวน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ มองไม่เห็นเลยตอนนี้ครับ ตัวน้อยครับผม ตัวน้อยตัวน้อย มองไม่เห็นเลยตอนนี้ แป๊บนึงครับนี่ครับ ไม่ใหญ่ครับผม เอ้ยมันตัวน้อยครับ นี่ครับ นี่ครับหมานะครับหมาหมา หมาครับผม แล้วครับใส่ถุงครับ สี่ห้าตัว ไป หมาครับผม ไปครับ ไปต่อครับ เออไม่รู้หลักที่อะไรผมจำไม่ได้แล้ว ครับผม ครับผม มีหมานี่แล้วครับผม ดูครับผม อยู่นู่นครับผมนู่น มีหมานครับเดี๋ยวดึงออกมาครับตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าได้แต้มครับผม เดี๋ยว แกดึงมาให้ครับ มีหมานครับผม แป๊บนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ได้ครับตัวที่ ที่เท่าไหร่ ที่หก ที่เจ็ดผมจำไม่ได้ครับเดี๋ยวจะไปเราไปเช็คยอดกันตอนจบครับผม นี่ครับหมานหมานครับผมถือว่าหมานครับผม สุดยอดครับผม ครับใส่เบ็ดตะพาบน้ำเป็นครั้งที่สองนะครับถือว่าผ่านครับผม สุดยอดมากเลยครับผม นี่ครับผม โอ้สุดยอดครับดีใจครับดีใจครับสุดยอดครับผมไปครับดูหลังต่อไปครับผมจะ ใส่ นี่ครับเต็มถุงครับผมไปครับผม น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับผม ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ครับผม น่าจะเป็นหลังสุดท้ายครับผม น่าจะไม่มีแล้วครับผม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด น่าจะไม่มีแล้วครับผม น่าจะใช่นะครับผม ตรงนี้ผมก็ว่าผมใส่นะ ครับผม เดี๋ยวผมก็ดู ครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับผม ครับผมเจอแล้วครับหลังสุดท้ายดูกันครับหลังสุดท้ายว่า จะหมานไม่หมานครับผมนี่ ผมเจอแล้วครับมีดึงนะครับผม แป๊ดหลังสุดท้าย <laughs> ดู มามาดูครับ สุดยอดครับผมแหมมีดึงหมานครับผม โอ้โอ้โอ้แต่มันตัวน้อยไปหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าได้ครับผมนี่ เออ นี่ครับ นี่ครับผม สุดยอดครับถือว่าได้ครับผม นะครับผมเดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับผม ถือว่าได้ครับผม ได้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  นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูครับผม ไม่รู้กี่ตัวแต่ค่อยไปดูผลงานที่ กลับไปเช็คที่บ้านนะครับผม เปิดสุดยอดครับ นี่ครับผม ไปครับหมานครับ มีหมาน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 นี่จริง แต่เหยื่อเมื่อวาน เหยื่อเมื่อวานผมเหลือไว้ ใส่ทิ้งไว้ดีไหม ครับผม ไปครับ หลังจากขึ้นมาแล้วครับขึ้นจาก คลองมาแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับแต้มคร่าวๆนะครับผม ดูครับคร่าวๆครับผมเดี๋ยวไป เช็คกันที่บ้านเลยครับผมเดี๋ยวคนเลาะทุ่งขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมจะได้ไปเช็คกันครับผม ไปครับตามไปครับ เดี๋ยวเก็บครับผม เดี๋ยวเราไปเช็คกันที่บ้านครับผม มัดดีๆนะครับโอ้สุดยอดครับคนเลาะทุ่งทำได้ครับผม โอ้ครั้งที่สอง ได้ผลมากเลยครับผมครับใส่ครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าสายๆครับประมาณ กี่โมงผมก็จะสามโมงแล้วครับผมที่เกาหลีครับผม มันเป็นวันหยุดครับผม หยุดยาวสามวันครับผมที่เกาหลีครับผม เป็นวันหยุดยาวสามวันครับผมคนเลาะทุ่งก็เลยมีเวลาครับผม ไปครับผมพาชมบรรยากาศกันครับผมก่อนกลับบ้านครับผมเดินทางกลับบ้านครับผม ไปแล้วครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับผม ครับผมคนเลาะทุ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับผมช่วงนี้มันหน้าร้อนครับคนเลาะทุ่งทำงานเหนื่อยครับผม คนเลาะทุ่งก็เลยไม่ค่อยอยากออกมาครับผมมันร้อนด้วยครับผม ถ้าคนเลาะทุ่งมีเวลาทำคลิป คนเลาะทุ่งก็จะมานะครับผม นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับป่าจะรกหน่อยนะครับผมนี่ คนเลาะทุ่งมานะครับผม สุดยอดครับผม นี่ครับผม ถ้าเมนูเด็ดก็ต้องเป็นคลิปต่อไปนะครับผม ครับ เพราะวันนี้เมนูเด็ดคงไม่ทันครับผมเพราะว่าวันนี้เท่าแก่ เท่าแก่จะเลี้ยงหมูครับผม เพื่ออาจจะมีคลิปครับผม ครับผมหยุดยาวสามวันครับผมคนเลาะทุ่งก็เลยได้มาเลาะครับผม ไปครับไปบ้านกันครับผม ครับผมถึงบ้านแล้วครับผม มาดูครับผมผลงานวันนี้ครับ นี่ครับ เจ็ดตัวครับผม เจ็ดตัว เบ็ดสิบสามหลัง ครับผม นี่ครับผลงาน ครับหมานมากครับผมเบ็ดสิบสามหลังได้เจ็ดตัวครับผม สุดยอดครับผม สุดยอดครับผม นะครับ นะครับเท่าแก่ยืนยิ้มแป้อยู่นะครับ <laughs> แม่นี่นะ ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ คนเลาะทุ่งก็ขอ ปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลาะทุ่งด้วยครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ว้า นี่มันอยู่ข้างล่างหลายเด้เนาะ
เจ็ดตัว
<laughs>